สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความคิดสร้างสรรค์นะครับ กับโครงการ Spring NewGen Reporter ในช่วงไอเดียดีไอดีเสือครับ แน่นอนครับวันนี้เรายังคงตามหาน้องๆ คนรุ่นใหม่นะครับที่มีไอเดียที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ใครรู้ตัวนะครับว่ามีไอเดียหรือความคิดสร้างสรรค์แปลกๆนะครับแต่สามารถทำได้จริงนะครับ เรามีเวลาให้ present 37 วินาทีนะครับเพื่อชิงรางวัลกว่า 50,000 บาทนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าน้องๆชนะโครงการนี้ไม่แน่นะครับอาจจะได้เป็นหนึ่งในพิธีกรของรายการสถานีข่าว Spring News DigitalTV ช่อง 19 อีกด้วยครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าวันนี้ Spring News ของเราเตรียมอะไรมาให้น้องๆได้ร่วมใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ร่วมใช้ไอเดียกันบ้างไปชมกันเลยครับ โครงการ Spring NewGen Reporter กิจกรรมค้นหาคนรุ่น
จะต้องค้นหาจนเจอว่าเราเนี่ยถนัดสายข่าวอะไรที่เพื่อน
หนึ่งโครงการ Spring News 7 Reporter การประดิษฐ์คิดค้นเครื่องเครื่องหนึ่งออกมา
ภาคีแห่งป่าใหญ่ คือคนรุ่นใหม่ ที่จะทำให้ประเทศชาติของเราเจริญ
เซ็นชื่อด้วยอ่ะมีใคร
Stone prepare for anyone on the
ก็เป็น ศูนย์กลางของภาคเหนือเลยก็ว่าได้นะคะคนที่อยู่ภาคเหนือก็มาเรียนที่นี่ ที่สำคัญมหาวิทยาลัยแห่งนี้อุดมไปด้วยเขาเรียกว่ามันเป็นมหาวิทยาลัยที่ Green and Clean University ค่ะ
2 1 เริ่มค่ะ
เมื่อเวลา 6:16 นาทีของวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2538 ได้มีร่างกายเด็กยักษ์ผู้ถือกำเนิดขึ้น ชื่อว่าเบิร์
อ่า
ไอเดียเกี่ยวกับเรื่องของที่ว่าสื่อเนี่ยสามารถที่เป็นผู้ที่จะชี้นำสังคมให้ดีขึ้นได้หากว่าทุกคนร่วมกันทำจริงๆค่ะ
ครับไอเดียของผมเมื่อกี้คือเป็นการแนะนำตัวเองสั้นๆตั้งแต่แรกเกิดเลยภายในเวลา 37 วินาทีครับ
ว่าไอเดียนี้เราได้มายังไงครับ
ก็ได้มาจากการที่เราได้ดูข่าวทุกวันแล้วเราก็มองเห็นว่ามันมีบางจุดที่เราไม่ได้พูดถึงมันหรือว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่เราก็ไม่ได้นำเสนออย่างเงี้ยค่ะ
ครับไอเดียนี้ก็คือว่าผมอยากจะถ่ายทอดให้กรรมการหรือว่าคนที่นั่งดูเราอยู่ได้รู้จักตัวตนของเรามากขึ้นนะครับใช่ครับ
นำเสนอตัวเองยังไงครับ ให้รู้จักตัวตนของเรา
คือเราเล่าว่าเราเกิดมาปุ๊บแล้วก็ตอนเด็กแล้วเราเป็นคนที่ไม่พูดนะแต่พอเราโตมาแล้วเราก็มีเหมือนกับว่าจุดพลิกผันที่ทำให้เรามาเดินด้านสายของการพูดอย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้คนได้เห็นถึงความพยายามของเราว่าเราทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยครับ
เป็นยังไงบ้างครับกิจกรรมนี้สนุกไหมครับ
สนุกมากค่ะตื่นเต้นมากท้าทายตัวเองมากเลย
สุดยอดเลย อยากจะเชิญชวนเลยเพราะว่าจริงๆแล้วความยาวนี้พูดยาวดีพูดได้เนาะแต่ถ้าพูดสั้นๆภายในเวลา37วิถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาก
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ความจริงทุกคนสามารถที่จะส่งคลิปมาร่วมสนุกกันได้นะคะที่
ครับ
Facebook Fanpage ไอเดียดี ID เสือนะคะคลิปสั้นๆแค่37วินาทีทุกคนสามารถที่จะ อาจจะกลายเป็นนักข่าวได้เลยอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันเป็นอะไรที่ต้องทำไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียใจค่ะ
ครับเป็นโอกาสดีๆก็อยากให้ทุกคนคว้ากันไว้เพราะว่าโอกาสดีๆแบบนี้หาได้ยากมากเลยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับกับไอเดียเมื่อสักครู่นี้ของน้องๆแต่ละคนนะครับเรียกได้ว่าโชว์ไอเดียโชว์ความคิดสร้างสรรค์แบบไม่มีใครยอมใครกันเลยนะครับสำหรับน้องๆทางบ้านนะครับสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Fanpage ไอเดียดี ID เสือสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ร่วมสานฝันระเบิดไอเดียในตัวคุณให้เป็นจริง โดยกองทุนติดปีกให้เสือ LEOFUND คิดแล้วต้องทำ